สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ค่ะจะมาอัปเดตไอเทม Limited UGC ฟรีนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นมงกุฎสีแดงค่ะทุกคน อันนี้นะคะสวยมากๆค่ะ เวลาที่เราใส่ออกมานะคะ จะให้ลุคประมาณนี้เลยนะสำหรับการแจกเนี่ยเขานะคะจะแจกค่ะ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ ตอนเวลา หกโมงเช้าค่ะจำนวนการแจกนะคะจะเท่ากับจำนวนไลค์ค่ะ ที่เขาได้รับนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นมงกุฎสีทองค่ะ โดยเขานะคะจะแจกค่ะในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ตอนเวลาตีสองค่ะ ส่วนจำนวนการแจกเนี่ยเขานะคะจะกำหนดค่ะ ว่าทุกๆ ห้าสิบ รีทวิตนะคะ หรือว่าทุกๆ ห้าสิบ ไลค์เนี่ยเขานะคะจะแจกเพิ่ม หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะ แล้วก็สูงสุดนะคะแจกที่ เจ็ดพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคำนวณจากยอดปัจจุบันนะคะ จะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ ซึ่งสำหรับลิงก์เนี่ยทางเจ้าของนะคะ เขาจะมาอัปเดตอีกทีค่ะใน Twitter ของเขานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ Twitter เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปค่ะต่อมาค่ะทุกคนสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นดาบไซเบอร์ค่ะ ซึ่งเขานะคะจะแจกค่ะในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ ตอนเวลา เจ็ดโมงเช้าค่ะ โดยการแจกนะคะจะแจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งลิงก์นะคะเขาจะประกาศใน Discord ของเขานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ Discord ในภายใต้คลิปค่ะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ และส่วนสำหรับใครเนี่ยที่เล่นในมือถือนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปค่ะ แล้วก็อีกเรื่องค่ะทุกคนสำหรับวิธีการดูเนี่ยว่าของฟรี LIMITED UGC นะคะเขาแจกฟรีไปหมดแล้วหรือยังเนี่ยสามารถดูจากคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย